เหลือเชื่อยอดขายพุ่งไม่หยุด Toyota ทำยอดขายทะลุ แปดพัน คันแล้ว คุณพระยังเหลืออีกตั้งหลายวัน Honda มาแรงขั้นสุดพุ่งกระฉูดขึ้นไปอยู่ที่อันดับ สอง เกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูยอดจองในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันที่ สิบ นะครับ นับรวมวันรอบสื่อมวลชน ยังเหลืออีกตั้ง สาม วันใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะ โอ้โห ยอดจองต้องใช้คำว่าสนั่นหวั่นไหวสุดๆเลยนะครับ Toyota ทำยอดจอง แปดพัน คันเข้าไปแล้ว และยอดจองภายในงานรวมกันทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นยอดจองสูงที่สุดในรอบ สิบสอง ปีนะฮะ สุดยอดเลยเป็นยังไงจะค่อยได้เรียงให้ฟังแต่ละอันดับนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดจองรวมนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ย โอ้โห ยอดจองไปนู่นแล้วเพื่อนสมาชิกครับ ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คันนะครับ ยอดจองภายในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า สิบ วันแรก ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คัน ซึ่งต้องบอกว่านี่ใกล้จะทุบสถิติเดิมเต็มทีแล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทำยอดจองนะฮะ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสาม คัน ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห ห้าหมื่น คันเหมือนกันนะฮะ แต่ณปีนี้นะ ยังเหลือตั้ง สาม วันสุดท้ายเป็นไงครับโอ้โห ยังเหลืออีกหลายวันมาก นั่นหมายความว่าปีนี้ผมฟันธงเลย นี่เป็นยอดจองสูงที่สุดในรอบ สิบสอง ปีในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า เลย สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดู ยี่สิบ อันดับแรกนะฮะ ยอดจองสูงที่สุดภายในงานมียี่ห้อไหนบ้างนะครับ อ่ะ พามาเริ่มต้นดูที่อันดับ ยี่สิบ นะฮะ อันดับ ยี่สิบ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทำยอดจองอยู่ที่ ห้าร้อย กับอีก หนึ่ง คันนะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบเก้า คือ Mercedes-Benz Mercedes-Benz ทำยอดจองที่ ห้าร้อยสามสิบ คันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าคู่นี้เขาสู้กันยับเลยนะครับ ห้าร้อย กว่าคันนี้ตอนนี้เบียดกันน่าดูเลย อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบแปด นะฮะ ก็คือแบรนด์ Ford Ford ทำยอดจองพุ่งให้มาได้แล้วนะครับ มากถึง หกร้อย กับอีก สอง คันนะครับทางด้านของแบรนด์ Ford นะฮะ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะปีที่แล้วนะครับ อยู่ที่อันดับ สิบสี่ ยอดจองมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คันนะครับ แต่ณปัจจุบันนะฮะ จริงๆแล้วถ้านับดูตามยอดจองเนี่ย ใกล้เคียงกับปีที่แล้วมากๆนะครับ แต่ตัวอันดับเนี่ยแตกต่างจากเดิมมากนะครับ เพราะตอนนี้แบรนด์ Ford อยู่ที่อันดับ สิบแปด นะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับ อันดับ สิบเจ็ด ก็คือ เอ็กเผิง เอ็กเผิง ทำยอดจองที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เอ็กเผิง ต้องบอกว่า โอ้โห ทุบทำลายสถิติตัวเองไปแล้วนะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยทำอันดับอยู่ที่อันดับ ยี่สิบ นะครับ ด้วยยอดจองมากถึง หกร้อยสามสิบแปด คัน ณ ปัจจุบัน เจ็ดร้อย กว่าคันเข้าไปแล้วนะครับ สุดยอดมากๆ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบหก นะครับ ก็คือ อวตาร ทำยอดจองอยู่ที่ เจ็ดร้อย สี่สิบสาม คันเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โห ผลงานดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อวตารนะฮะทำยอดจองเพียงแค่ สามร้อยสามสิบเจ็ด คันนะครับ อยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก ในปีที่แล้วนะครับ แต่พอมาปีนี้พุ่งกระฉูดเลยเพื่อนไหมครับ ขึ้นมา เจ็ดร้อย กว่าคันครับไปแล้วสุดยอดมากๆ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบห้า นะฮะก็คือ Zeekr Zeekr ทำยอดจองล่าสุดนะครับ สิบ วันแรกมากถึง แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันเข้าไปแล้วนะครับ Zeekr นี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ทำยอดขายดีๆมากๆเลยนะฮะเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยทุบสถิติตัวเองเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะปีที่แล้วนะ Zeekr ทำยอดขายที่ แปดร้อยหกสิบหก คันนะครับยังเหลือวันอีกต้อง สาม วันนะฮะแต่ปีนี้ แปดร้อยสิบเจ็ด คันเข้าไปแล้วสุดยอดเลย อันดับถัดมานะฮะมาอยู่ที่อันดับ สิบสี่ ก็คือนิสสันนะครับนิสสันทำยอดจองมากถึง เก้าร้อยหกสิบห้า คันเข้าไปแล้วครับใน สิบ วันแรกอยู่ที่อันดับ สิบสี่ ทางด้านของนิสสันเนี่ยเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับนิสสันต้องบอกว่าโอ้โหตัวยอดจองเนี่ยหายไปเยอะน่าดูนะฮะปีแล้วอยู่ที่อันดับ แปด นะครับด้วยยอดจองมากถึง สองพันสองร้อยสิบเก้า คัน อันดับถัดมามาดูที่อันดับ สิบสาม นะครับก็คือ Mazda Mazda ทำยอดจองอยู่ที่อันดับ สิบสาม ด้วยยอดจองมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คันนะครับใน สิบ วันแรกปี หกแปด นี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ายอดจองเนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีแล้ว Mazda ทำยอดจองได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก เก้า คัน ซึ่งถ้าดูตามตัวเลขตรงนี้นะครับ Mazda เกือบทุบสถิติตัวเองได้แล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะฮะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสอง นะฮะก็คือ Chery Chery ทำยอดจองมากถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คันเข้าไปแล้วนะครับทางด้านของแบรนด์ Chery นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ทำสถิติดีแบบมากๆเลยนะครับอ่าแล้วปัจจุบันนะฮะทางด้านของ Chery มีตัวใหม่ล่าสุดออกมานะครับก็คือ Chery วี ยี่สิบสาม นะครับ Chery วี ยี่สิบสาม ปีนี้ค่อนข้างจะดูดีดูเท่มากนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์ในกลุ่ม บี เอส ยู วี นะฮะแต่ราคาเริ่มต้น หกแสน กว่าบาทเท่านั้นสุดยอดจริงๆนะครับทีนี้มาดูที่อันดับมาอันดับ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับก็คือ Isuzu Isuzu ทำยอดจองพุ่งกระฉูดแล้วนะครับมากถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คันแล้วนะฮะอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ทางด้านของ Isuzu นะฮะยอดจอง หนึ่งพันหกร้อย กว่าคันเข้าไปแล้วนะครับเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะทางด้านของ Isuzu ทำยอดจองอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด นะครับมากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คันในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะณปัจจุบัน หนึ่งพันหกร้อย และเกือบทำลายสถิติตัวเองแล้วนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับอันดับมาอยู่ที่อันดับ สิบ ก็คือ Mitsubishi Mitsubishi ทำยอดจองทะลุ สองพัน คันแล้วณปัจจุบันนะครับมากถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คันเข้าไปแล้วนะครับทางด้านของ Mitsubishi นะฮะในปีที่แล้วทำยอดจองสูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อย กับอีก เก้า คัน ซึ่งณปัจจุบันนะครับโอ้โหนี่ก็เกือบจะทำลายสถิติตัวเองเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าปีนี้โอ้เตรียมจะทุบสถิติตัวเองแทบทุกยี่ห้อเลยใช้คำว่าอย่างนั้นคึกคักสุดๆเลยนี่มาถึงที่อันดับมาอันดับ เก้า นะฮะอันดับ เก้า ต้องบอกว่าพุ่งกระฉูดเลยนะฮะตั้งแต่อันดับ เก้า ไปที่โหยอดจองโหดจริงๆ อันดับ เก้า ก็คือ จี เอ ซี Aion นะครับยอดจองมากถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันโอ้โหเพื่อนสมาชิกครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันนะฮะเลขนี้เลขมงคลมากเลยนะครับ สามพัน คันก็ สามพัน คันไปเลยก็ไม่ได้นะฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน อันดับ เก้า จี เอ ซี Aion นะครับเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะฮะ Aion ทำยอดจองพุ่งกระฉูดเลยนะฮะปีที่แล้วนะครับมากถึง สามพันหก ร้อยหกสิบแปด คันนะครับ และปัจจุบันนะฮะเหลืออีกราวๆไม่กี่ร้อยคันเท่านั้นนะครับ จี เอ ซี จะพุ่งกระฉูดจะทำลายสถิติตัวเองเหมือนกันอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ แปด ก็คือ Great Wall Motor นะฮะ จี ดับเบิลยู เอ็ม ทำยอดจองมากถึง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คันเข้าไปแล้วนะครับ Great Wall Motor ว่าจะไหมครับ สามพัน คันเข้าไปแล้วนะครับอ่าณปัจจุบันนะฮะยอดจองดีมากเลยนะครับ เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว Great Wall Motor ทำยอดจองเพียงแค่ สองพันหกสิบ คันเท่านั้นนะครับณปัจจุบันทุบสถิติตัวเองไปเป็นพันกว่าคันแล้ว โอ้โห จองเยอะกว่าปีที่แล้วพันกว่าคันเลยนะครับ Great Wall Motor ปีต้องบอกว่าโหดจริงๆ มีทั้งแพงสามร้อยนะครับ มีทั้งทางด้านของ ORA Good Cat มาด้วยนะฮะ ราคาดียกค่ายเลยสุดยอดจริงๆนะครับ ทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมากันครับ อันดับถัดมาเนี่ยก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ทำยอดจองมากถึง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คันนะฮะทางด้านของแบรนด์ เอ็ม จี เนี่ยเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ นี่ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เกือบทุบสถิติตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่าปีแล้ว เอ็ม จี อยู่ที่อันดับ ห้าด้วยยอดจองที่ สามพันสามร้อยสิบเอ็ด คันนะครับอ่าณปัจจุบัน สามพันหนึ่งร้อย คันเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าเหลืออีกตั้ง สาม วันใช่ไหมครับ ยังไงก็ทำลายสถิติตัวเองแน่นอนนะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับหกนะฮะ ก็คือจิลลี่ จิลลี่ทำยอดจองมากถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คันเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โห นี่ก็ต้องบอกว่าเยอะแบบสุดๆเลยนะฮะ จิลลี่จะถือว่าจริงๆแล้วเป็นน้องใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเราก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำตลาดไม่ค่อยเต็มแม็กเท่าไหร่นะฮะ แต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องว่ายอดขายดีพอสมควรนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบหก คันในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ แต่พอมาถึงปีนี้นู่นเลยเพื่อนไหมครับ สามพัน กว่าคันเข้าไปแล้วนะฮะ สามพันหนึ่งร้อยสิบห้า คัน จิลลี่เขามีตัวโหดนะครับ ก็คือจิลลี่ อี เอ็กซ์ ทู นะฮะ ยอดจองเนี่ยโอ้โหสนั่นหวั่นไหวแน่นอน เดี๋ยวรอดูท้ายงานนะว่ายอดจองจะเป็นยังไงนะครับ ถือว่าเป็นรถเก๋งราคาไม่แพงเพื่อนไหมครับ รถเก๋งขนาดเล็ก ราคาเริ่มต้น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สุดยอดจริงๆเลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะ อันดับ ห้า ก็คือดีพอนะฮะ โอ้โห พุ่งกระฉูดขึ้นมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ ห้า เลยด้วยยอดจองมากถึง สามพันสองร้อยหกสิบ คันเข้าไปแล้วนะครับทางด้านของดีพอเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับดีพอทำยอดจองไว้ดีมากๆในปีที่แล้วนะครับ มากถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คันอยู่ที่อันดับ หกเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ขึ้นมาอันดับ ห้า นะฮะ นี่ยังเหลืออีก สาม วันเท่านั้นไหมครับ ตอนนี้เก็บไป สามพัน คันทุบสถิติตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านปรบมือให้ดีพอด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆเลย อันนี้มาดูที่อันดับถัดมากันนะครับ ต้องบอกว่านี้ก็โหดสุดๆเหมือนกันโอมอนดา เอ็น เจ คู่นะครับโอมอนดา เอ็น เจ คู่มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ทุกท่านใช้คำว่าอุทานได้เลยนะฮะ พอโผล่มาอันดับ สี่ เลยได้ยอดจองมากถึง สามพันหกร้อยแปดสิบห้า คันโอมอนดา เอ็น เจ คู่นะฮะ ปีนี้ร้อนแรงขั้นสุดเลยนะครับ จริงๆทำตลาดในประเทศไทยเราเนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ในปีที่แล้วเนี่ยทำยอดจองในมอเตอร์เอ็กโปมากถึง หนึ่งพัน กับแปด คันนะฮะ แต่ปีนี้ทุบสถิติตัวเองเป็นหลายเท่าตัวมากๆนะฮะ โอมอนดา เอ็น เจ คู่ สาม พันหกร้อยแปดสิบห้า คันใน สิบ วันแรกนี่ยังเหลืออีกตั้ง สาม วันนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ แล้วรอดูนะฮะโอมาไดเจคู่เนี่ยคาดว่าทางด้านของ Jaecoo ไฟว์ อี วี จะมียอดจองพุ่งกระฉูดแบบโอ้โหขั้นสุดอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้เหมือนกันนะครับนี่มาถึงที่อันดับมาอันดับสามนะฮะก็คือ BYD นะครับอ่า BYD ทำยอดจองนะฮะก็ยังพุ่งกระฉูดอย่างต่อเนื่องนะฮะณปัจจุบันทะลุ สี่พัน คันไปแล้วมากถึง สี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง คันนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเยอะจริงๆเลยนะครับ BYD นะฮะเปรียบเทียบกับปีที่แล้วทำยอดจองได้สูงถึง เจ็ดพันสี่สิบสอง คันนะฮะทางด้านของ BYD เนี่ยโอ้โหยังเหลืออีกหลายวันมากนะฮะคาดว่าอาจจะทุบสถิติตัวเองก็เป็นไปได้นะฮะเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ทางด้านของ BYD เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะเพราะว่าเริ่มจะมีรถบางรุ่นนะฮะที่ใช้คำว่าจองกันหมดเกลี้ยงแล้วเพื่อนสมัยครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะยังแบบโอ้โหลีลาอยู่นะฮะยังไม่รีบไปเอากะว่าปีหน้าราคาก็ลดอีกตอนนี้นะฮะได้รับการน่าจะยืนยันได้แล้วนะครับว่ารถหมดแล้วในบางรุ่นนะครับนั่นก็คือ BYD Seal นั่นเองนะครับขึ้นป้ายโซเอาเลยเพื่อนสมัยครับเขามีอยู่สามรุ่นนะทางด้านของ BYD Seal ก็คือตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปและก็ตัวท็อปนะครับขึ้นป้ายในขายหมดเกลี้ยงแล้วคือตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับและคาดว่าวันนี้นะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละตัวเริ่มต้นอาจจะหมดและอาจจะมีรุ่นอื่นหมดตามมันไปอีกต่างหากนะครับใครยังอยากได้อยู่นะฮะรีบๆไปดูเลยบูธ BYD นะครับหมดแล้วหมดเลยปีหน้ามาตรการ สามจุดห้า เนี่ยคนละเรื่องกับตอนนี้เลยนะครับราคาแตกต่างกันแน่นอนนะครับนี่มาถึงที่อันดับมาอันดับสองนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหพุ่งเหลือเชื่อเลยไหมครับอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาอันดับสองเลยก็คือ Honda นะฮะอ่า Honda อยู่ที่อันดับสองที่ยอดจองมากถึง สี่พันสามร้อยสี่สิบ คันทุกท่านโอ้โหพุ่งกระฉูดขึ้นมาอันดับสองเลยนะครับตอนนี้ขับเคี่ยวนะครับบี้กันน่าดูเลยนะครับแต่ Honda เก็บพุ่งขึ้นมากระฉูดเลย สี่พันสามร้อยสี่สิบ คันนะครับทางด้านของ Honda เปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ Honda ทำยอดจองได้สูงสุดมากถึง ห้าพันแปดสิบเอ็ด คันนะครับซึ่งถ้าดูจากตัวเลขณปัจจุบันนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งทุบสถิติตัวเองสบายๆแน่นอนนะฮะนี่เหลืออีกไม่กี่ร้อยคันเท่านั้นจะแซงสถิติเดิมเมื่อปีที่แล้วนะครับในทางด้านของ Honda เนี่ยวันท้ายๆอย่างที่แจ้งนะฮะปกติ Honda เนี่ยโอ้โห สองสาม วันสุดท้ายจองกันวันละเป็นพันคันเพื่อนไหมครับสุดโหดแน่นอนปีนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับทางด้านของ Honda เนี่ยโปรโมชั่นของแจกของแถมก็เพียบเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนลดยกตัวอย่างนะฮะทางด้านของ Honda City เนี่ยหลังจากทับส่วนลดแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกสามารถจะซื้อรถ Honda City ได้ราคา ห้าแสน ต้นๆเท่านั้นรถอย่างเท่นะฮะนี่เฉพาะส่วนลดนะฮะของแจกของแถมอีกเพียบเลยลองสอบถามหน้าบูธได้เลยนะครับว่า Honda แถมอะไรมั่งแต่ต้องบอกเลยว่าแถมเยอะแบบสุดๆสุดอันดับต้นๆภายในงานแน่นอนนะครับนี่มาถึงที่อันดับหนึ่งทุกท่านขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้ Toyota หน่อยนะฮะโอ้โห แปดพัน คันไปแล้วสุดยอดมากอันดับหนึ่งก็คือ Toyota นะฮะทำยอดจองไปนู่นแล้วเพื่อนสมัยครับมากถึง แปดพันแปดสิบสอง คันในสิบวันแรกโอ้โหสุดๆจริงนะฮะ แปดพัน คันทุกท่านเมื่อเปรียบเทียบกับสถิติปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็ต้องบอกว่าเยอะมากนะนะปีที่แล้วนะครับมากถึง แปดพัน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน เป็นอันดับหนึ่งนะฮะปีที่แล้วแต่ตอนนี้มา สิบ วันแรก แปดพันแปดสิบสอง คัน ซึ่งตอนนี้ถ้าดูท่าทางผมว่ายังไง Toyota จองทะลุหมื่นคันแน่ๆนะฮะถ้าดูจากสภาพตรงนี้นะเพราะยังเหลืออีกตั้ง สาม วันสุดท้ายนะฮะแล้วรุ่นที่ Toyota มีนะปีนี้นะครับโอ้โหเทพทุกตัว ยกตัวอย่างเช่นนะฮะตัว Travo อย่างนี้นี่จองกันสนั่นหวั่นไหวแน่นอนนะครับเพราะว่าทันทีที่เปิดตัวนะ ไม่กี่วันเท่านั้นเพื่อนไหมครับยอดจองแกเป็นหมื่นคันนะทั่วประเทศ แล้วภายในงาน Motor Expo นี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหจองกันเยอะแน่นอนสำหรับ Travo นะครับอันนี้เฉพาะภายในงานนะ ยังไม่นับรวมทั่วประเทศนะครับแล้วทางด้านของ Toyota เขาจะมีทางด้านของ Toyota Yaris Ativ ซึ่งตอนนี้ Ativ โอ้โห โปรเข้ามาหาโหดเพื่อนไหมครับลองสอบถามด้านหน้าบูธได้เลย โหดขั้นสุดนะฮะแล้วก็มี Toyota Yaris Cross เข้าไปอีกนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเทพเจ้าแห่งรถกลุ่มอเนกประสงค์อยู่แล้ว บี เอส ยู วี แล้วนะครับยอดขายระเบิดเถิดเทิงนะฮะยอดจองก็ต้องเยอะแน่นอนเดี๋ยวมารอจำแนกแจกแจงกันหลังจบงานแล้วกันว่า Toyota นะฮะยอดจองรุ่นใหม่มากที่สุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับตอนนี้จะมีทางด้านของสถานการณ์แบบนี้อยู่นะในกลุ่มของรถยนต์ที่เป็นกลุ่มรถ อี วี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าตรงนี้สั้นๆตอนนี้มาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะฮะการซิ่งได้รับการแจ้งมาในบางรุ่นนะว่าหมดแล้วจริงๆนะฮะก็มีทั้งรุ่นที่แจ้งได้และแจ้งไม่ได้เพื่อนสมาชิกไปดูด้านหน้างานได้เลยนะครับบางคันก็ติดป้ายไว้แล้วโซเอาแล้วนะฮะจองกันเต็มแล้วอะไรแบบนี้เขาไปอย่างนั้นกันแล้วนะครับเพื่อนสมาชิก อี วี สามจุดศูนย์ ถ้าใครอยากได้รถ อี วี นะตอนนี้นะครับราคาถือว่าดีใช้ได้ ลองสอบถามได้หลายรุ่นดูนะครับตัดสินใจตอนนี้ยังอาจจะทันอยู่นะครับแต่ถ้าไปวันนี้บางรุ่นก็อาจจะไม่ทันแล้วนะครับบางรุ่นหมดแล้วต้องใช้กันมาอย่างนั้น แนะนำว่าเพื่อนสมาชิกไปเดินเล่นแล้วกันนะฮะคิดซะว่าเดินเล่นชิวๆดูรถดูลานะฮะไม่แน่อาจจะเจอรถคันดีๆราคาโดนใจกลับมาก็เป็นไปได้เพราะปีนี้นะฮะถือว่าเป็นปีแห่งการลดสต็อก ราคาถูกที่สุดน่าจะประวัติศาสตร์ประเทศไทยเราก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ารถเนี่ยโอ้โหราคาเริ่มต้นนี้หงายท้องตึงกันไปแล้วสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ